วันนี้ลูกช้าง ขอให้ยอดวิวไม่ต่ำกว่า
คอมมิตเลยเหรอ
หนูขอ 50,000 ได้ไหมคะแม่ย่าขั้นต่ำ 50,000 สูงสุดหนูขอ 51,000 เดี๋ยวรอก็อตชานะคะลงมาอย่าง มิสแกนมิสแกน
ฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ฝากร้านด้วยนะคะ
แล้วรู้หรือเปล่าว่าอันนี้คือรายการอะไรที่ให้มาทำเนี่ย
ดันดาราป่ะ
หิวดึกหิวดื่มเป็นรายการอาหารที่จะกินเฉพาะร้านที่เปิดตั้งแต่แบบ 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเป็นต้นไปอารยาหมูจึ้งเป็นเมนูใหม่เขาเป็นเหมือนจิ้มจุ่มหม้อ โอ้ยก็รู้แล้วค่ะว่าตกใจหน้าอีกอนไม่ต้องบีบแต่กันค่ะนี่กุ้งสดตัวลูกแมว
ไม่รู้จะมองเขาก่อนนะคะถ้ายำเนี่ยถ้าใส่ในส่วนของไหลบัวนี่จะชอบมากมันจะแบบดูดน้ำยำกันที่ดอกปลาเวลากินใช่ปะ
ฮะ งงเปาะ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 เลยป่ะฟันแตกด้วยป่ะอีหมูกระทะร้านที่ดีนะคะควรใช้ปลาหมึกสดแบบนี้นะคะ เอางี้ในรายการนี้ออกจะรับหน้าที่เป็นการ represent อาหารเองมิวกับก้อนเนี่ยเป็นเรื่องของการเมาส์มอย
ก็คือตำเส้นเล็กเนาะก็ควรจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะ กลับไปอยู่ในก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
นี่นะคะเมนูที่บอกว่าหมูจึ้งอ่ะมึงกูอยากชิมเลยอ่ะ
มึงหิวค่ะ
วายคุณแม่ไม่เล่นนะคะ
เออว่ะ อร่อยเนาะ
ว่ะ